สวัสดีค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ มิเชลก็พาทุกคนนะคะไปคาเฟ่ The Buffalo Cafe ที่อยู่ อ่า ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ เป็น อยู่แถวแถวอัมพวาอยู่แม่กลองนะคะ ซึ่งตกแต่งได้สะท้อนถึงความเป็นชาวแม่กลองมากนะคะ ตกแต่งแบบแนวชิคสุดๆเลย น่าสนใจมากนะคะ สามารถรับชมย้อนหลังได้ในที่คลิปที่มีชื่อว่า The Buffalo นะคะอัมพวาสำหรับคลิปนี้นะคะ มิเชลพามาที่พร้าวหอมอยู่ที่บ้านแพ้ว เข้ามาบรรยากาศตอนแรกเนี่ยตื่นเต้นมากนะคะ มีแบบว่าเป็นสวนมะพร้าวเลยนะคะ แล้วก็ร่มรื่นมาก เขาบอกว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไม่ได้เข้าไปนะ ข้างในเนี่ยจะเป็นแบบว่า โต๊ะที่อยู่ที่โต๊ะเนี่ยเขาจะตั้ง ตั้งอยู่ในสวนเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันว่าข้างในบรรยากาศจะดีขนาดไหน นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เรือมันอยู่ตรงไหน เรือ
เรือ เรือนี้ เรือ ใช่ชิงช้าก็อยู่ตรงนั้น
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศของคาเฟ่พร้าวหอมคาเฟ่นะคะ ก็ร่มรื่นมากนะคะ ร้านเนี่ยอยู่ ห่างจากโรงพยาบาลบ้านแพ้วประมาณสักหนึ่งกิโล มันจะมีทางเลี้ยวเข้ามานะคะ ประมาณหนึ่งกิโลอ่าเราก็ใช้ จี พี อาร์ เอส เข้ามาก็ได้ แล้วก็ถ้าใครที่แบบอยู่กรุงเทพอยู่ไกลอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำให้โทรเข้ามาสอบถามก่อนว่าร้านเขาเปิดหรือเปล่านะคะ อ่าร้านเนี่ยปกติเขาจะเปิดประมาณ สิบโมง ปิดอยู่ประมาณ สองทุ่มนะคะของทุกๆวันนะคะ แล้วก็วันไหน ก็แนะนำให้โทรเข้ามาก่อนเนาะ นะคะ จะได้แบบว่าไม่พลาดใช่ไหมอ่ะแล้วก็สำหรับนะคะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะคลิปวิดีโอต่อไปของมิเชลว่ามิเชลจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่มา ชมมาเที่ยว ที่พร้าวหอม คาเฟ่ แล้วก็ แชร์ ความคิดเห็นกัน ด้านล่างได้นะคะ รีวิวแชร์ความคิดเห็นด้านล่าง เพราะว่ามิเชลก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดยังไงนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย